สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ผมเสือป่า Channel ครับผม วันนี้ผมจะกลับมาดูป้าที่เป็นลมหมดสติ ที่เรามาเจอตัวกันวันนั้นนะครับผม จะกลับมาดูด้วยว่าข้าวกับน้ำที่ผมไปวางไว้นะ มันยังยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มี
สวัสดีครับผมเล็กนะครับจากช่องเล็ก แอล เอ เค นะครับ
ครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับผม ครับผมนี่ก็ได้เดินมาไกลพอสมควรแล้วนะ ดูเหมือนว่าจะใกล้ถึงที่ที่เราเอาข้าวเอาน้ำไปให้เขาแล้วนะ ที่เขาไปลมหมดสติกัน
ตรงไหนเพื่อน
ฮะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ข้างหน้านี่แล้วเพื่อนใกล้ถึงแล้ว ไป
นี่ก็ผมก็มาครั้งแรกนะครับทุกคน แต่ว่า ผมไม่เคยมากับเสือ เราก็เดินมาไกลกันอยู่ครับ
โอ้เล็กไม่มีคนอยู่แล้ว
อ้าว
เฮ้ยแต่ว่ากล่องข้าวที่ผมแขวนไว้มันตกลงมาอยู่ข้างล่างนะ เฮ้ย มันจะมีคนมากินนะ
ใช่เหรอ
ใช่เหมือนมีคนมากินไปแล้วนะ
เออวะ ป้าหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันอะไม่รู้ว่าใช่ป้าหรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองตามหากันดูอีกรอบๆอีกสักพักดูนะ ไอ้กล่องข้าวขยะพวกนี้
แต่เหมือนที่ปูนี่ก็ ยังไม่ใหม่นะเพื่อนเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ที่ที่ปูนี่เราปูไว้ไง
อืม
แต่เหมือนเขาจะกลับมากินข้าวนะ เนี่ย เดี๋ยวผมต่อขยะกลับเดี๋ยวนะขอวางไว้นี่ก่อน เพราะว่าไม่อยากทิ้งไว้กลางป่านะครับ เดี๋ยวทำลายระบบนิเวศเดี๋ยวผมลองตามหารอบๆดูนะเผื่อเจอเล็กไปแยกกันแยกกันตามหาแต่ว่าอย่าอย่าไกลมากนะ ผมแยกกันตามหากับเล็กนะครับ ลองดูรอบๆนะเผื่อเจอ ป้าเขาแต่ว่าข้าวมันมีร่องรอยกันทุก ถูกกินแล้วนะไม่รู้ ว่าใช่ป้าเขาได้กลับมากินหรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้นะทุกคนว่า ป้าเขาอยู่ที่ไหนนะ ระวังนะเพื่อน
ครับ ตรงนี้ไม่มีคน ลองไปหาข้างล่างดู อุ๊ย ทางมันค่อนข้าง รกนะ หญ้าเยอะด้วย กิ่งไม้ก็เยอะ ผมนี่เดินนี่ต้องระมัดระวังอย่างเต็มที่เลย เจอป่ะเพื่อน เจอเปล่า
ไม่เจอเลย
ไม่เจอ ถ้าเจอก็ส่งเสียงเรียกนะ
โอเคโอเค เดี๋ยวป้ายืนแถวๆนั้นแหละเพราะเขากลับมากินข้าว
ใช่เหรอ
เออ
ไม่รู้ว่าใช่ป้าเขาหรือเปล่าไง
อาเป็น
ใช่อาจจะเป็นคนหาเห็ดหาหน่อไม้ เอาไปกินก็ได้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมต้องหารอบๆดูเผื่อเป็นตัวป้าเขากลับมากินเองนะ เพราะว่ามีแค่ป้าเขาที่จำที่ตรงนี้ได้ที่เขากลับมากิน กลับมาเอาเอาข้าวเขานะ ไม่เจอเลย เจอเปล่า
ไม่เจอ
แล้วก็ไม่เจอนะครับผม ข้างล่างเป็น
เป็นทาง
ข้างล่างเป็นทางลงภูเขาเหรอ
เออ
ลองไปดูนะ นี่ตรงนี้มีทางเดินอยู่นะ ไม่รู้ป้าเขาจะไปทางนี้หรือเปล่า
ไหน
เนี่ยมีเป็นรอยทางเดินเลยเนี่ย
ลองดู ด้านนึงแบบ เป็นเขาลงไปเรื่อยๆ ทางนี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะเล็กลงมาดิ เพื่อเขาเดินมานะ เล็กตรงนี้มันมีเป็นรอยทางเดินเลยอ่ะ ค่อยๆเดินนะ อย่าเดินห่างกันไกลเดี๋ยวหลงอีก
มึงว่าป้าเขาเจอลูกเขายัง
ป้าเขาเหรอ ไม่แน่ใจนะ เพราะยังไม่รู้ด้วยว่าเขาเขาหาทางออกเจอยัง เราต้องเดินไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่เจอเลยนะครับผม แต่ตรงนี้มันมีรอยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
รอยขุดอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เนี่ย เนี่ยเล็กเป็นรอยขุดหมดเลยอะ
เออ
แต่มันมีเป็นรอยทางอะนะ
แล้วนี่เป็นร่องอะไรวะร่องน้ำเหรอ
ร่องน้ำเก่ามั้ง แน่ใจอะ เนี่ยเป็นรอยอะไรไม่รู้นะครับมันรอยขุดอะไรสักอย่าง มาเล็กตามมานี่ อย่าเดินห่างกันไกลเป็นหลง
นี่มีทางเดินด้วยนะ
ไปไปไป ไม่แน่ ไม่แน่เขาอาจจะเดินมาทาง
อันนี้อะไรวะ
เฮ้ย มันเป็นกระสอบนะ มันมีคนมาอยู่ที่เนี่ยเล็ก มันมีคนเคยมาพักที่เนี่ย
เป็นกระสอบอ่ะ
เนี่ยเป็นกระสอบอะ
มีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรนะเป็นกระสอบเปล่านะ มันมีคนมาตั้งแคมป์อยู่ตรงเนี้ยใช่ปะ
อืม
มันเป็นรอยเนี่ยมีกระสอบ ไป
แต่มันเป็นทางเดินไปเรื่อยๆนะเนี่ย
ใช่ใช่เนี่ยมันเป็นรอยทางเดินเลยนะ
อืม เพื่อๆอาจไปทะลุบ้านป้าเขาได้นะ เนี่ย
เออ เรา
มีสิทธิ์ไปได้เป็นไปได้นะ
ใช่ใช่ใช่ ไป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  เนี่ยเป็นรอยทางเดินเลยเนี่ย โหเป็นรอยทางเดินเลย เฮ้ยเล็กเป็นรอยทางเดินเลย
ใช่เหรอ
เออเนี่ย
เออว่ะ
เป็นรอยทางเดินเลยเนี่ย
เห็นแล้ว
มานี่มานี่มานี่ เป็นรอยทางเดินเลยเนี่ย ครับผมเหมือนจะเจอทาง รถวิ่งได้นะเหมือนเป็นทางออกไปไหนสักที่หนึ่งนั่นแหละ ใช่ไหมเล็ก
นะครับใช่
เราก็เดินมาไกลพอสมควรแล้วนะ
อาจจะมา ใช่ ออกมาอีกทางหนึ่งนะครับ
ใช่เหมือนทะลุมาที่ไหนสักที่หนึ่งอะ
เฮ้ยกอแล้วนะเพื่อน มันเป็น
กองมันกองไม้ไผ่อะ
มันเป็นกองไม้ไผ่ไว้อะ
เขาเอาไปทำอะไรกันก็ไม่รู้
ไปสร้างบ้านอะไรกันหรือเปล่า
เนี่ยกองไม้ไผ่ มันมีคนมาตัดไว้อะนะ
ดูครับทุกคน
เหมือนทะลุมาเองหมู่บ้านหนึ่งอะ
เยอะแล้วโกเขาแบกลงมาได้ไงวะเนี่ย
เหมือน
เยอะ
ผมว่าน่าจะเอามาแบบทีละน้อยๆอะ
เฮ้ยเรา รู้ดงอ้อยเลย
เฮ้ยมันทะลุออกมาดงอ้อยที่ไหนสักที่หนึ่งอะ
หมู่บ้านไหนวะเนี่ย
เป็นดงอ้อยเลยนะครับผม
ทุกคนครับเราทะลุดงอ้อยนะครับ โอ้โห รอบๆเป็นแต่ดงอ้อยนะ
เราเดินมาไกลแล้วนะเล็ก เฮ้ย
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 เฮ้ยใครวะเสือ
งมา มาชินอะไร
เอาป้าคนนั้นเหรอ
อ๋อป้าเขาถามผมไปไหน
เฮ้ย
น้ำมันนั่นแหละ อ๋อป้าเขาบอกป้าเขาจะกลับบ้านนะ แต่หาทางกลับไม่เจอ
这个，
ป้าเขาบอกป้าเขาหิวน้ำนะป้าเขาก็เลยลงไปกินน้ำจากบ่อนี้
โอ้โห
งมันโอ้ไทยทงเยอะเหรอ
嗯，
อ๋อในไทยทงไกเด้
呃，
ป้าเขายังกลับไม่ถึงบ้านเลยเขาบอกเขากินน้ำบ่อนี้ประทังชีวิตนะ
โอ้โหเราเดิน
ไปป้า
ไป
ลีลีทั้งลูกชพังคู
ดีท่อง
ลีทั้งลูกทั้งจะคูก็ตรงนี้แดดร้อนมากเลยนะป้าเขาโอ้โหเหมือนจะไม่มีแรงแล้ว
โอเคเกท่องเกท่องเกท่อง โอ้
ผอมแห้งนะครับผม ชิน้องเขาทั้งยาว ให้ป้าเขานั่งพักที่ร่มก่อนนะ
ให้ป้านั่งพักกันนะครับทุกคน
เพราะว่า
ค่ะ
ตอนนี้แดดร้อนมาก รู้ไหมเนี่ยตรงไหนเนี่ยไกลเบยเอา
ฉันพอตาจุดุน
อ๋อป้าเขาบอกป้าเขา
อ๋อป้าเขารู้ทางนะครับทุกคน
จำทางได้แล้วนะทางนี้แน่เลยใช่ปะ
เจนนอ吧，那真的不行。
เด้อ
哎，
น่าถึงได้แล้วมั้ง
เขาถามว่าเจอน้องเขาไหมผมก็ บอกว่าไม่เจอนะเพราะผมเดินมาผมยังไม่เจอน้องหรอก
开户开户，呃不了，
นะพูดไทยไกลเอาเกอ
他呀没不了，阿婆阿没来过。
อ๋อ
น้องเขาน่าจะกลับบ้านนะนะป้าบอก แต่ใครหุงข้าวไว้ที่บ้านไม่รู้นะ
นี่ทุกคน
ไม่รู้ว่าน้องเขากินอะไรที่บ้านนะ
ใช่
ตอนนี้เดี๋ยวให้ป้าเขาอยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวเราวิ่งกลับไปเอารถกันก่อนนะ
ใช่ไป เดี๋ยวเราไม่ใช่เดี๋ยวเรากลับไปส่ง
นี่
ป้าเขาแล้วก็เราก็จะถ่ายบ้านเขาด้วย โอเคไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมให้ดูบ้านป้าเขาด้วยนะป้าเขาบอกเหมือน
โอเค โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราถึง ถึงบ้านเขาแล้วเราจะถ่ายทุกคนดูนะ
ป้าจะจำ จำบ้านเขาได้แล้วนะ
ใช่มันก็จะจำบ้านเราได้แล้ว
เดี๋ยวเราวิ่งกลับไปเอารถที่เราจอดไว้ฝั่งนู้นก่อนนะ
ใช่
เพราะว่าระยะทางมันค่อนข้างไกลนะ
ใช่แล้วถ้าถึงบ้านเขาเราก็จะถ่ายทุกคนดูนะครับ
เดี๋ยวเรา ได้เดี๋ยวเราให้ป้าเขานั่งรอที่นี่นะ
ใช่ ไป
เดี๋ยวเราวิ่งกลับไปเอารถกันก่อน
ได้ได้
เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมวิ่งกลับไปเอารถกันนะครับผม
ใช่ครับทุกคนนี่ครับทุกคนเสือก็ได้มาแล้วนะเมื่อกี้เสือวิ่งไปเอารถอย่างเร็วเลยนะ ผมเสือก็ให้ผมเฝ้าป้าเขาไว้นะเพราะกลัวป้าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า โหมาแล้วมาแล้วนี่ ไปเยอะทางกันมั้ง
ครับผมเดี๋ยวขอตัวไปส่งป้าเขาก่อนนะ
ใช่ เราขอตัวไปส่งป้าก่อนนะครับทุกคน
ป้าเขาจำบ้านได้แล้วแต่ให้ป้าเขาชี้ทางให้ผมนะครับผม
ใช่ โอเคครับทุกคนไป
โอเค มันจะกลับมาถึงบ้านเขานะนี่น่าจะเป็นบ้าน
นี่นะครับ เราก็ได้กลับมาส่งป้าถึงบ้าน
เมื่อถึงหนึ่งไงเหรอ
呃，从哪里？
เขาบอกถึงบ้านเขาแล้วนะ
ถึงบ้านกันแล้วนะทุกคน
ตรงนี้พื้นหน้าบ้านเขาลื่นมากเลยนะ
ของ
นะพูดก็เลย
我这准呢？
โอ้นี่นะครับลูกเขา
อ๋ออันนี้ลูกชายเขานะ
ลูกชาย
นี่ครับทุกคน
อันนี้ก็เป็นบ้านเขานะ โอ้ เนอะเคยอะไร
มีสิเออเลยก็ส่งแล้วนะ
เขาบอกเขาอยู่สี่คนนะเขาพูดไทยได้หน่อยๆนะเขาบอก
นี่นะครับ
ครับผมเดี๋ยวผมก็ มาส่งตัวเขาถึงบ้านแล้วนะ
ใช่
เพราะผมต้องขอตัวกลับก่อนนะอันนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านใกล้ๆเราใช่ปะ
ใช่ ใช่
มันเหมือนมันทะลุเข้าเข้ามาได้นะ
ใช่ทะลุมาได้แบบว่า
เหมือนเดินอ้อมป่าทะลุมาเลยนะ นี่บ้านป้าเขานะ
นี่ครับทุกคน
ดูรกมากเลยนะครับเดี๋ยวอ่า ไว้เจอกันคลิปหน้านะแต่ขอตัวกลับบ้านกันก่อนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยครับผม